กว่าห้ามต่อไปเดี๋ยวกลายเป็นบ้าอย่าเพิ่งหาว่าฉันมากมาย กรุณาฟังฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ถ้าเธอมีเวลาขอให้ทบทวนได้ ช่วยฟังความในใจ สักนิดหนึ่ง หลับตาลงก็เห็นแต่ใบหน้าเธอสีขาวตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้าค่ำ ไม่รู้จะทำยังไง อยากมีเธออยู่เคียงข้างกายให้เธอเป็นคนรักคนสุดท้ายตลอดชีวิตไม่มีให้ใครแค่เธอผู้เดียวที่ใจฉันเห็นว่าใช่แต่ยังไม่มีผู้ใดในใจก็ถือโอกาสตรงนี้บอกกันซะเลยจะคิดยังไงกับฉัน ก็แล้วแต่เธอ
ดีเจโต้ขึ้นก่อนใช่ค่ะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ
จะถามไหมว่าผมผมท่องเนื้อได้ยังไงเนี่ย <laughs> ไม่จะบอกว่าปกติแล้วเนี่ย ทุกเพลงเนี่ยเพลงเข้ามาผมจะผมจะจำเนื้อประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะแบบเออจะมีเพลงใหม่เข้ามาเอออยากร้องเพลงนี้เราก็ร้องกันใช่ไหมฮะเพลงนี้ปาไปเดือนหนึ่ง กว่าจะร้องได้แล้วคนที่นั่งฟังผมร้องว่าพ่อร้องผิดนะพ่อร้องผิด ลูกสาวฮะ พ่อร้องผิดเอาใหม่ร้องผิดร้องผิดเดือนหนึ่งนะลองไปฝึกไหมฮะเพลงนี้ คนไหนสนใจฝึกไหมฮะ กรุณาฟังให้จบ เป็นลมเลย อ่ะใครอยู่ด้านนอกเชิญนะครับตอนนี้ขอ เอ่อหยุดการเป็นนักร้องก่อนเป็นพิธีกรก่อนอ่ะด้านนอกเชิญครับเชิญมาด้านในนะครับนะครับเดินเข้ามาด้านในนะครับอ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งไลอันจะขึ้นแล้วนะครับนะฮะอีกไม่กี่อึดใจนะครับ อ่ะ มา ตอนนี้ก็จะเป็นเพลงสนุกสนุกแล้ว เพลงนี้รู้จักเปล่าไม่รู้ต้องทำต้องทำท่าด้วยนะต้องทำท่า อะไรประมาณนี้นะอย่างนี้ต้องทำท่าอย่างเงี้ย อ่ะฟังเพลงนี้เลยดีกว่าครับ